ตอน Monster High ตอน เรียนหนังสือ มารีน่าสอบตก ไงจ๊ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะ สอนอะไรเลยคะคุณครูไม่มีมารยาทเลยนะมารีน่าหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่หยุดค่ะแบลแบลแบล เธอ ทำไมเนี่ย หนูทำไมล่ะ หนูสวย หนูเก่ง หนูสวย ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันหนูสวย หนูเก่ง ไอ้ยฉันเก่ง สอบได้ที่ลอยทุกปีเหรอ ครูชักเบื่อแล้ว ฮะไม่เป็นไรหรอกค่ะ วันนี้มีสอบห้าข้อนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรนโบว์แดชไปแจกเธอ วันนี้เราเรียนที่เศษแค่สองคน พวกหนึ่งหายไปไหนหมดวิชาเนี้ย ไม่ตอบค่ะ เพื่อนๆเขาไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ เห็นไหมหนูสวยหนูเก่ง ให้ตอบทีละคนนะ เดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้ก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาตอบนะ ถ้าใคร ไม่ถูกหนึ่งข้อ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครผิดหมด ต้องโดนทำโทษ คนนั้นจะต้องสอบตกไปตลอดปีหนึ่งนี้เลย เข้าใจไหม ไม่ได้รับคะแนนแน่แน่ๆทำไมล่ะคะ หนูก็เรียนเก่งอยู่นี่ ตอบได้ลอยทุกปีเหรอครูชักเบื่อแล้วนะ พอทำเสร็จแล้วให้ออกมาอ่านให้ฟังนะจ๊ะทุกคน นี่จะเรนโบว์แดชเอาให้ตัวเองด้วยนะ แล้วก็ไปให้มารีน่าด้วยนะ ค่ะได้เลยค่ะ นี่มารีน่าเอาให้เธอนะ อ่ะขอบใจจ้า หนึ่งชั่วโมงผ่านไปทำข้อสอบเสร็จแล้ว อ่านเลยจ้าเรนโบว์แดชได้เลยค่ะอ่านหนึ่งบวกสิบได้สิบเอ็ดเก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบเก้าได้เท่าไหร่ อ๋อ ดูเข้าใจแล้วหนึ่งร้อยแปดถูกต้องค่ะ ผิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเออต่อไปก็กอไก่กออะบอกับกออะนอกันกออะคอกักนะจ๊ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต่อไป A B C D E F G H I J K L M N O P R H T U V W X Y Z N C เสร็จแล้วค่ะ แคบไหมเนี่ยคะถูกไหม ถูกหมดเลยจ้า เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ชิโยชิโย นี่เธอ ลืมเอาแล้วเหรอ ลืมเอาใบสอบไปแล้วเหรอ ไงล่ะมารีน่าทำเสร็จหรือยังโอ้ยทำเสร็จแล้วค่ะค่ะคุณครูหนูทำเสร็จตั้งแต่ก่อนใครแล้ว ทำผิดหรอสิไม่ว่า เอ้าไม่ผิดหรอกค่ะหนูเก่งถูกหมดเลย คุณครูต้องหยบหนู หนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์สองบวกสองได้ศูนย์เก้าบวกเก้าได้เก้าแล้วก็ต่อไปกอเอ้ยกอไก่ฮอนฮูกตาโต A A T K O M M P N Z นะคะ ถูกแล้วค่ะ A B C ไม่ได้แล้วค่ะยายมารีน่าฉันคือมารีน่านะคะ หนูถูกหมดเลย จะบ้าเหรอ เธอผิดหมดทุกอันเลยนะ มารีน่าเธอเข้าใจไหมคุณเสียใจมาก ทำไมจะต้องเสียใจคะ หนูถูกหมดไม่ใช่เหรอหือหนูถูกหมด ผิดหมดอะสิไม่ว่า เธอถูกทำโทษแน่วันนี้ อ่า หนูขอโทษค่ะหนูจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้แล้วนะคะ ไม่ชักแงกแงกแงกชักแงกแงก